สาม สินเชื่อธนาคารกสิกร สมัครได้ผ่านมือถือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับจะเป็น สาม สินเชื่อของธนาคารกสิกรนะครับที่เรานะครับสามารถสมัครหรือว่ายื่นเรื่องผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ สินเชื่อตัวแรกนะครับจะมีชื่อว่านะครับ line bk นะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะเป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่าง สอง บริษัทนะครับบริษัทแรกเลยนะครับจะเป็นบริษัท line นะครับแอปพลิเคชัน line โปรแกรมแชทพูดคุยที่เราคุ้นเคยกันนะครับบริษัทที่สองนะครับผมจะเป็นธนาคารนะครับผมกสิกรไทยนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะสมัครเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีนะครับผมก็จะตามนี้เลยนะครับตัวแรกเลยเนี่ยจะต้องมีแอปพลิเคชัน line นะครับตัวที่สองเนี่ยก็คือจะต้องมีบัตรประชาชนนะครับครับในส่วนของรายละเอียดวิธีการสมัครนะครับผมได้ทำคลิปแยกย่อยไว้แล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับ สินเชื่อตัวที่สองนะครับจะมีชื่อว่า K Express Loan นะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของสินเชื่อเงินสดนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีหรือว่าต้องเตรียมนะครับเพื่อใช้ในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผมก็คือจะต้องมีแอปพลิเคชัน K Plus นะครับส่วนที่สองนะครับผมก็คือจะต้องเป็นบัตรประชาชนนะครับครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับผมได้ทำคลิปแยกย่อยไว้แล้วนะครับก็เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถกดเข้าไปดูในคลิปนี้ได้นะครับ สินเชื่อตัวที่สามครับตัวสุดท้ายนะครับจะมีชื่อว่า K Express Cash นะครับซึ่งตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนะครับสำหรับสิ่งที่เราต้องเตรียมหรือว่าต้องมีนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยคือเราจะต้องมีแอปพลิเคชัน K Plus นะครับครับอันดับที่สองนะครับผมจะต้องใช้บัตรประชาชนนะครับผมในการสมัครนะครับครับสำหรับรายละเอียดในการสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับผมได้ทำคลิปแยกย่อยไว้แล้วนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับในลิงก์นี้นะครับ สำหรับความแตกต่างนะครับผมของตัวสินเชื่อตัวที่สอง K Express Loan แล้วก็สินเชื่อตัวที่สาม K Express Cash นะครับก็คือตัวสินเชื่อตัวที่สองนะครับจะอยู่ในรูปแบบของสินเชื่อเงินสดถ้าเกิดเรานะครับผมมีการใช้วงเงินเนี่ยหมดไปนะครับผมและต้องการขอวงเงินใหม่เนี่ยทางเราจะต้องทำการสมัครใหม่นะครับผมถึงจะได้รับวงเงินใหม่นะครับครับแต่สำหรับตัวสินเชื่อตัวที่สามนะครับ K Express Cash นะครับจะอยู่ในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนะครับตัววงเงินที่อนุมัติมาเนี่ยจะเป็นการอนุมัติแบบตลอดชีพนะครับคือทางเราเนี่ยจะไม่ต้องยื่นเรื่องขอสินเชื่อใหม่นะครับถึงจะได้วงเงินตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ครับนี่ก็จะเป็นสามสินเชื่อนะครับของธนาคารกสิกรนะครับที่ทางเรานะครับสามารถสมัครผ่านทางมือถือได้นะครับครับโดยภาพรวมแล้วนะครับตัวสามสินเชื่อนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นที่คล้ายคลึงกันนะครับผมจุดเด่นที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือช่องทางในการสมัครทางเราเนี่ยสามารถสมัครนะครับผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้แล้วนะครับครับและก็สามารถอัปเดตหรือว่าอัปโหลดเอกสารเนี่ยผ่านทางมือถือได้เช่นกันนะครับทำให้ทางเรานะครับผมจะไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเดินทางไปที่สาขาธนาคารนะครับก็สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ